สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดแพะอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ บ้าน ห้วยป่านนะครับผาสามยอดอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย มาเยี่ยมชม บรรยากาศใน การรับซื้อแพะนะครับ วันนี้ แพะเนื้อแพะขุนนะครับ เกษตรกรได้นำมายังจุดรับซื้อ ทางตำบลผาสามยอดอำเภอเอราวัณครับ บรรยากาศ ขออนุญาตครับ
ครับผม
สวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับ
น้องมาจากไหนครับนี่
มาจากอำเภอนาด้วงครับ
คุณนาด้วงเลยเหรอ
ครับผม แบบ
ฟาร์มชื่อฟาร์มอะไรนะ
สมัยฟาร์ม
เลี้ยงมานานหรือยังขอไปชมบรรยากาศขอไปชมแพะหน่อย
ครับก็เลี้ยงมา ยังไม่ถึงปีครับประมาณ8-9 เดือนครับ
รู้ข่าวตรงนี้ได้ยังไง
ก็มีกลุ่มครับเป็นกลุ่มครับ
เราอยู่ในกลุ่มเอราวัณด้วยไหม
ครับผมอยู่ในกลุ่มเอราวัณ
อ๋อเอาขอไปดูหน่อยวันนี้เอาแพะมากี่ตัวครับ
เอามาสี่ครับผม
4 ตัวเหรอเป็นแพะเป็นสายพันธุ์อะไรนี่
ครับผม มันก็เป็นเลือดผสมครับ
อ๋อ บอลูกผสมเนาะ
ครับผมเป็นบอลูกผสมกับแองโกบ้างก็มีครับ
รู้ข่าวตรงนี้มันรู้ข่าวมากี่วันแล้ว
ก็ประมาณ ก็มีกลุ่มในเฟซด้วย ก็ประมาณ2-3 วันแล้วครับผม
2-3 วันแล้วเนาะ
ครับผม
ฟาร์มเราอยู่ที่อำเภอนาด้วงอยู่บ้านอะไรครับ
ครับผม อยู่ท่าสวรรค์ครับ
ท่าสวรรค์นี่เหรอ
ครับผม
อ๋ออยู่ใกล้ๆโซนไหนวังเราไปนี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
เลี้ยงมานานนี่ยัง
เลี้ยงมา8-9 เดือนครับ
8-9 เดือนได้เหรอแสดงว่ามีแพะเยอะแล้ว
ก็มี30-40 ตัวครับผม
30-40 ตัว
ครับ
ของเราเป็นบอลูกผสมเหรอ
ครับผม แต่อันนี้มันเป็นฟาร์มของแม่ แต่ผมก็แยกกันอยู่ แต่ผมเลี้ยงแบบ
อ๋อ
เลี้ยงสายพันธุ์
ส่วนของแม่ส่วนของเราด้วย
ครับผม
ก็แยกกันนิดหนึ่งแล้วตอนเนี้ย
ครับผมก็เลี้ยงแบบ
เป็นบอลูกผสม
เอาเลือด ครับเป็นเลือดผสมเลือดสูง F2 F3 ไปครับ
มีไหม
ก็มีครับ
F2 F3 ก็มี
ครับมีอยู่บ้านครับ
ตอนนี้เราใช้พ่อพันธุ์อะไรอยู่ครับ
ก็พ่อพันธุ์เป็นเลือดผสมของบอ
บออะไรบอเลือดสูง
ครับผมเลือดสูงครับ
แพะทั้งหมดกี่ตัวนะตอนนี้ที่เรามีอยู่
ประมาณ50
50เลยเหรอ
ครับผม
เลี้ยงมายังไม่ถึงปีเนาะ
ครับผม ยังไม่ถึงปี
เป็นไงบ้างครับเลี้ยงแพะแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่า
จากที่เราเคยเลี้ยงอะไรมาก่อนไหม
เมื่อก่อนก็เลี้ยงไก่ชนอะไรไปครับ มันก็เปิดบ่อนเปิดอะไรไม่ได้ก็หันเลี้ยงวิถีทางใหม่
ก็ลอง มันมีปัญหาเรื่องโควิดด้วยใช่ไหม
ครับผมติดโควิด ผมก็เลยหาช่องทางที่ ที่แบบเลี้ยงไม่เกี่ยวกับโควิดนะครับ
อืมแพะนี่ก็เกี่ยวเหมือนกันแล้วก็เกี่ยวส่งออกเหมือนกันเนาะ
ครับผม
กระทบนิดนึง
กระทบนิดหนึ่งครับแต่ไก่ชนนี่กระทบเยอะผมก็เลยเปลี่ยน <chuckles>
เออ อ๋อไก่ชนกระทบเยอะเลยเพราะว่าห้ามใช้คำว่าลงโดยตรงเลยก็คือไม่ให้เปิดเลย
ครับผม
ก่อนหน้านี้เราทำไก่ชนมาดีไหม
ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
อืม
ก็พอได้
เราทำอยู่นานไหมครับไก่ชนตอนแรก
ก็เล่นนานมากครับ
อืม
แต่ก็มันรักการเลี้ยงสัตว์นะครับ
ใจรักด้วยเนาะ
ครับผม
โดยเฉพาะไก่ชนที่เราทำมาเนาะ
ครับผม
เรามาเลี้ยงแพะนี่เรารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกดีขึ้นเยอะไหม
ก็ดีขึ้นเยอะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้
เป็น
ตื่นแต่เช้ามากมายอะไรตัดกฐินก็
อืม
3-4 โมงเช้าแดด
ไปตัดแต่เช้าเขาไม่ให้ตัด
เขาไม่ให้ตัดเพราะว่าพยาธิขึ้นใบอยู่ <laughs> ไก่ชนนี่ต้องตื่นแต่เช้าครับ
<laughs> เออ <laughs> ใช่
<chuckles>
แล้วไอ้ ดีไหมเลี้ยงแพะนี่ตกลง
ผมว่าดีครับ
อืม
ดีกว่าเลี้ยงอย่างอื่น
อืม
เพราะว่าแพะเราไม่ได้ซื้อข้าวซื้ออะไรมาป้อนมันเหมือนสุนัขอะไรอย่างงี้ก็ต้องซื้อข้าวมาให้มันกินหัวอาหารให้กิน
อืม อืม อืมแล้วเราใช้อาหารข้นไหมหรือว่าเราไม่ได้ใช้
ส่วนมากไม่ได้ใช้ครับผม
อืม
เพราะว่าส่วนมากจะเป็น ผักเกษตรมากกว่าเน้นเป็นเน้นกฐินมากกว่าครับผม
อ๋อ ใช่ไหม
ครับผม
แล้ว ปัญหาที่เราเจอในการเลี้ยงแพะนี่มีอะไรบ้าง
ปัญหาที่เจอก็มีเรื่อง ผลกระทบเมื่อสักครู่นี้ก็คือฝนครับ
อ๋อมีฝน
ครับผม
มันเป็นช่วงฤดูกาลเนาะธรรมดาเนาะ
ช่วงฤดูกาลครับแล้วก็มีพยาธิบ้าง
อืม
ปัญหาก็คือพยาธิดูแลสุขภาพการกินเขานั่นแหละครับ
อืม อืม ราคาวันนี้เราทราบหรือยังว่าราคาแพะเท่าไหร่
ไม่รู้ครับผม
ไม่รู้เนาะ
ครับ มาแบบตาม LINE กลุ่มครับผม
ตามรายกลุ่ม
ครับผม
นาด้วงเรามีฟาร์มแพะเยอะไหม
โอ้ตอนนี้เยอะครับผม
เยอะแล้ว
ครับผมเยอะแล้วครับ
คนทำไมถึงเลี้ยงเยอะเมื่อก่อนไม่เห็นมีคนสนใจเท่าไหร่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมชอบการเลี้ยงสัตว์
เพราะอะไร
ผมก็เลยไปศึกษา
อืม
ศึกษาในยูทูบเขาว่ามันเลี้ยงง่ายบ้างอะไรบ้างผมก็เลยลอง
อืม อืม
ลองดู
เคยได้ดูช่องกานต์แสงทองมีเดียไหม
แสงทองเคยผ่านๆอยู่ครับ <chuckles> แต่ผมก็ไม่ได้ดูมากครับ
เออ เดี๋ยวคลิปนี้แหละจะได้ดูตัวเองคลิปนี้แหละ
อ๋อ ครับผม
เราเลี้ยงมา7-8 เดือน
ครับผม
เป็นไงบ้างอาชีพนี้เราน่าสนใจไหม
น่าสนใจครับพอลุ้นครับ
อืม
เพราะว่ามัน 7-8 เดือนนี่มัน
เราเริ่มกี่แม่ตอนแรก
เพิ่ง เอามาแรกๆ20 กว่าแม่ครับ
20 กว่าเลยเหรอ
ครับผม
ตอนนี้มันออกลูกไปกี่ชุดแล้วเนี่ย
ออกลูก ช่วงนี้กำลังออกเลยครับ
อืมทยอยออก
ทยอยออกชุดนี้ก็ ก็ขายไปก่อน2ชุดแล้ว
ขายไปแล้วเหรอ
ครับผมชุดนี้ชุดที่ 2
ขายกิโลหรือขายเป็นตัว
ขายเป็นกิโลแล้วก็เป็นตัวก็มีครับ
เป็นตัวก็มี
ครับ
ก็ไปขายทยอยขายเรื่อย
ครับผม ขายไปเรื่อยๆ
อาชีพเป็นยังไงอาชีพนี้น่าสนใจไหม
ก็ลงทุนแรกๆ 60,000 กว่าบาท
ได้กี่ตัว
ยังไม่ถึงปีนี่
60,000 กว่าบาทได้กี่ตัวนี่
60,000 นี่ได้18ตัวครับ
ได้เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับผม ก็ ทีแรก ผมก็ไปดูกับแม่ล่ะ ลงทุนมา 60,000 ยังไม่ถึงปี
ออกลูกเยอะ
ออกลูกเอ้า มันได้ทุนคืนหมดแล้วครับ
อ๋อได้ทุนคืนแล้ว
ทุนนี่ก็ได้หมดแล้ว แล้วตอนนี้เป็นกำไรแล้วยังไม่ถึงปีอ่ะ
แล้วทีนี้กำไรนี่มันเต็มข้อกันหมดเลยนี่
ครับตอนนี้ก็คือ 50-60 แล้ว
โอ้โห
นี่คือมีแต่กำไรแล้วเนี่ย
มันเลี้ยงง่ายใช่ไหมบอลูกผสมนี่
ครับผม เลี้ยงง่ายแต่ว่าถ้าบอเลือดสูงเลี้ยงยาก
ละ เลี้ยงยากไหม
ก็ยากครับ
เลี้ยงยากหมายถึงยังไงมันยากตรงไหน
มันกินยากครับ
มันกินยากหรือยังไง ไอ้พวกนี้มันกินง่ายกว่าใช่ไหม
ครับผม อันนี้ไอ้พวกนี้
บอเลือดสูงนี่มันจะเลี้ยงยากกว่ากินยากกว่า
ครับผมกินยากกว่าดูแล
ของเรานี่ได้เลี้ยงไร่ทุ่งหรือว่าเลี้ยงแบบไหน
เลี้ยงยืนโรงเหรอครับ
ยืนโรงเหมือนกัน
ครับเพราะว่าช่วงนี้มันไล่ทุ่งไม่ได้หน้าฝนอยู่ครับ
หน้าฝนอยู่
ครับ นะครับขออนุญาตนะครับ
ฟาร์มแพะเราอยู่ที่บ้าน
ท่าสวรรค์ครับ
ท่าสวรรค์
ครับผม
ชื่อฟาร์มเรา
สมัยฟาร์มครับผม
สมัยฟาร์มแพะเนาะ
ครับผมสมัย
น้องอะไรนะ
สุริยันครับ
น้องสุริยันเนาะ
ครับผม
ติดต่อสอบถามเราฟาร์มเราได้ยังไงครับ
ก็อยู่ที่
มีเพจมีอะไรไหม
ก็มีเบอร์โทรศัพท์ครับ
ติดต่อทางเบอร์เลยเนาะ
ครับผม
หมายเลขอะไรครับ ครับ
061-295-3671 ครับ
ที่บ้าน
ท่าสวรรค์ครับ
ท่าสวรรค์
ครับผม
แถวนั้นเลี้ยงแพะกันเยอะไหม
ก็ ยังไม่ค่อยเยอะครับมี2ฟาร์ม3 2 ฟาร์ม
อยู่ในเขตใกล้เคียงกันเนาะ
ครับผม
อันนี้ขอบคุณสำหรับน้องสุริยันนะครับขอบคุณมากครับน้องสุริยันครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
เยี่ยมชมฟาร์มแพะนะครับ นี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณบ้านไอฟาร์มแพะด้วยนะครับอำเภอ300 ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ บ้านไอฟาร์มแพะ สลับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บอร้อยบอเลือดสูง ก็ติดต่อกันได้เลยนะครับสำหรับ บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอ300 ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ 061-418-8300 นะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ